ช่วงนี้มาติดตามกันที่ประเด็นปัญหาสำคัญนะคะของประเทศไทยก็คือเรื่องของการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งนั่นก็จะส่งผลกระทบต่อหลากหลายอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะอย่างอสังหาริมทรัพย์เองก่อนหน้านี้ก็มีปัญหา
ค่ะ ใช่ค่ะ
วิกฤตการขาดแคลนแรงงานด้วยนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการแล้วก็รวมถึงนักธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะใช้แรงงานต่างชาติที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราจำนวนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้อยู่ในอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณสามล้านคนนะคะแต่ข้อมูลที่น่าตกใจคือกว่าครึ่งหนึ่งเป็นแรงงานผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ อืม อ่ะมาแล้วสิค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการแก้ไขปัญหาต่างๆกันนะคะไปติดตามจากรายงานพิเศษกันค่ะ
<laughs> ค่ะ
จากผลสำรวจของ เอส ซี บี Economic Intelligence Center หรือ อี ไอ ซี พบว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการไม่สามารถหาแรงงานที่ตรงตามความต้องการได้ภายใน สาม เดือน และเนื่องจากกลุ่มธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานสายอาชีพ ก็จะหาแรงงานที่ตรงกับความต้องการยาก ซึ่งทุก หนึ่งร้อย ตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครจะมีแรงงานที่เหมาะสมเพียง เจ็ดสิบเจ็ด คนเท่านั้น จึงเป็นอุปสรรคต่อการขยายกิจการ สาเหตุของการขาดแคลนแรงงานในไทยเกิดจาก สาม ปัจจัยหลักคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรไปสู่สังคมสูงอายุทำให้จำนวนแรงงานไทยลดลง สอง การลงทุนในระดับต่ำของภาคอุตสาหกรรม ประกอบกับการเน้นนโยบายสนับสนุนภาคเกษตรที่เกินควร ทำให้ผู้ประกอบการไม่มีแรงจูงใจลงทุนเครื่องจักรเพื่อทดแทนแรงงาน อันเป็นปัจจัยส่งเสริมให้แรงงานไหลกลับเข้าไปในภาคเกษตร สาม แรงงานที่ขาดทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของธุรกิจ ทั้งนี้การขาดแคลนแรงงานนี้สะท้อนการสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก ส่งผลให้ศักยภาพในการเติบโตของประเทศลดลงอย่างชัดเจนในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา ซึ่งภาคธุรกิจเองก็ควรมีการวางกลยุทธ์รับมือแต่เนิ่นๆ ก่อนที่ปัญหาจะทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยมี สาม กลยุทธ์ในการจัดการภาวะการขาดแคลนแรงงานไทยคือ หนึ่ง ปรับปรุงวิธีการสรรหาบุคลากร สอง เพิ่มผลิตภาพแรงงาน อาทิ การเพิ่มการลงทุนในเครื่องจักรและเทคโนโลยี สาม เพิ่มอัตราการรักษาบุคลากร ซึ่งหากมี สาม กลยุทธ์นี้ผู้ประกอบการจะมีแรงงานที่ยั่งยืน และสามารถพ้นปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้
ค่ะก็เป็นปัญหาใหญ่นะคะโดยเฉพาะแรงงานที่มีทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยก็ต้องเร่งพัฒนานะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อเรื่องของการดำเนินธุรกิจต่างๆด้วยนะคะดังนั้นต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า
ค่ะ อืม
SCB EIC ด้วยค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวครบจบที่เดียวนะคะ ทางธุรกิจได้ในรายการ Business Watch เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลานี้นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันพร้อมคุณนินแล้วก็ทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ